ตัวนี้น่าจะเป็นปัจจัยสี่ด้วยซ้ำคือข้าวหมวดอาหารด้วยซ้ำนะคะ
ไม่ได้หรอก
เรื่องของสเปรย์นะคะ แล้วก็ให้มั่นใจว่าเมื่อคุณฉีด ลงมือแล้วมันมีกลิ่นหอมนะคะทุกท่านลองดูมีกลิ่นหอม แล้วจะสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ทันที เพราะว่าเรามีเคตาชีนที่สามารถตัดเขาเรียกขานะคะของแบคทีเรียทั้งหลายเนี่ยให้เขาเสียชีวิตเร็วขึ้นนะคะ และในเรื่องของของวัตถุดิบนะคะย้ำนิดนึงนอกจากคุณน่ะได้สร้างอาชีพให้ทุกท่านมีสัมมาชีพอย่าง เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูแลลุงพลแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนอกจากที่เราเห็นคือ คุณได้ช่วยเกษตรกรด้วยนะคะ จริงๆเราอ่ะมีชาที่เชียงใหม่อยู่แค่ประมาณ สามสี่ร้อย ไร่เองนะคะ ชา สามสี่ร้อย ไร่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเสิร์ฟ หรือเอ่อ ให้ผู้บริโภคทั่วไทยทั่วโลกได้ เราเป็นคนส่งออกชาตัวใหญ่ เจ้าใหญ่คนหนึ่งนะคะ เพราะเนี้ยชาที่เราได้มาจากมานี่ส่วนใหญ่นะคะ ของเราถ้าในกระบวนการผลิตของเราจะมีวัตถุดิบอยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นของชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านที่อยู่ที่อยู่ภาคเหนือเกือบทั้งหมดที่ปลูกชาค่ะ แต่เราจะมีวิธีการคัดโดยการที่แนะนำแนะนำวิธีปลูก แนะนำวิธีเก็บให้เขา เพื่อให้สารสำคัญจบ จบลงด้วยที่ชาวบ้าน แล้วก็มันเป็นการต่อยอดก็คือ เมื่อทุกคนมีอาชีพทำ
ไม่เป็นไรครับได้ได้
มีที่ทำงานที่ดี มีป่าที่เขารัก ก็จะไม่มีการเกิดทำลายป่านะคะ
เดี๋ยวซูมเอาซูมเอา
ก็จะหวงแหนป่าไว้ เพราะว่าชาของเราส่วนใหญ่เป็นชาเมี่ยงเนี่ย เป็นชาอับสำนะคะ ชาอับสำคือชาต้นใหญ่ บางท่านอาจจะไม่สังเกตดูว่าชามันอยู่ไหน มันไม่ มันไม่ได้เป็นขั้นบันไดเหมือนไร่หนึ่งศูนย์หนึ่งและไร่บุญรอดที่เคยเห็นนะคะ มันจะเหมือนต้นไม้เล็กที่อยู่ภายใต้ต้นไม้ใหญ่ มันจะปราศจากการใส่ปุ๋ยนะคะ มันจะมีแค่การพรวนดินหรือตัดหญ้าไม่ให้เขาตายเนื่องจากหญ้าท่วมแค่นั้นเอง ไม่มีการใส่ปุ๋ย ไม่มีการรดน้ำนะคะ เป็นสารที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าตัวมาดิพีสทำไมเขาถึงมีออกฤทธิ์ในความเป็นยามากกว่าอย่างอื่น เพราะว่าเขาเป็นชาอับสำนะคะ
เป็นหน้า
อันนี้อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ
กัน
นอกจากได้ช่วยดูแลสุขภาพตัวเองดีแล้ว ท่านยังสร้างอาชีพให้คน
เป็นไดเป็นได
ทั่วไทยนะคะ
พี่รัชนีครับอ่า โรคไตดื่มได้ครับ
อะไร อ๋อมันแจ้งเตือนขึ้นมันก็
ได้ค่ะ
ได้ทุกโรคเนาะ
มีไฟขึ้นอ๋อรอบ
ได้ทุกโรคค่ะโรคไตอย่างนี้ค่ะ ในกรณีท่านที่เป็นโรคไตต้องถามนิดนึงว่า
สายหม้ออยู่ ฮะ
ท่านสู่ภาวะที่งดน้ำหรือยัง
สายหม้อ
อืม
อืม
มันอยู่ที่อาการด้วยนะครับอยู่ที่อาการ
ใช่ค่ะถ้าถ้าท่านเอ่ออยู่ช่วงที่ว่าหมอจำกัดการทานน้ำทานได้ค่ะ แนะนำให้ท่านทานร้อนนะคะ ทานร้อนเพราะว่าทานร้อนเนี่ยเขาจะเข้มข้น ท่านจิบนิดเดียวท่านก็ได้แล้วค่ะ คือคือท่านท่านเป็นโรคไตท่านถ้ามีภาวะที่ว่าต้องจำกัดเรื่องการทานน้ำเนี่ย
อยู่ที่อาการที่หมอ
ให้ท่านระวังเรื่องการทานน้ำแค่นั้นเอง นอกนั้นไม่มีประเด็นอะไร โรคไตแนะนำให้ชงร้อนด้วยเข้มข้นไซส์เท่านี้ก็ได้ค่ะ เมื่อกี้ที่น้องถามว่า สูตรในมันเปลี่ยนไปไหมไม่เปลี่ยนนะคะแต่เดิมเราไม่เคยโชว์ชงร้อนให้ดูว่า ถ้าชงร้อนเนี่ยปรื๊ดนึงเนี่ยเขาจะเข้มมาก ถ้าท่านที่เป็นโรคไตค่ะ แนะนำว่าทานแล้วก็จิบ จิบทั้งวันได้ เพราะว่าดิฉันเคยดูแลผู้ป่วยโรคไตมาหลายปีเหมือนกันเพราะเนี้ยการที่ช่วยได้ก็คือการออกแบบผลิตภัณฑ์เข้มข้นสำหรับท่านที่เป็นโรคไตนะคะทานได้ถ้าสมมติว่าท่านชอบชอบร้อนนะคะ ช่วงอย่างเงี้ยจะเข้มและจางลงเรื่อยๆได้ประมาณสิบแก้ว
สิบแก้ว
ค่ะ เมื่อท่านหมดท่านก็เติมน้ำร้อนใหม่ ค่ะ ได้
อยู่อยู่ที่อาการครับอยู่ที่อาการที่ว่าเหมาะให้น้ำ
อ่าถ้าให้อร่อยนะคะ ก็ขอขวดน้ำหน่อยค่ะขวดน้ำที่จริงขวดน้ำนั้น ที่ที่มือคุณอ่ะ ที่ปังว่างๆว่าพี่ขอยืมนิดนึงเนี่ยค่ะ ถ้าจะให้อร่อยนะคะ โดยการที่ว่าท่านสะดวกเนี่ย อันนี้คือเรายกตัวอย่างว่าชีวิตประจำวันคนเราทุกวันนี้ชอบสบาย ตัวเนี้ยตัวนี้มันเท่าไหร่นะเจ็ดร้อย
หกร้อยหกร้อยมิลลิลิตร
เจ็ดร้อยหกร้อยใช่ไหมคะ
หกร้อยมิลลิลิตร
ก็ได้ประมาณหกขวด จะอร่อยเนี่ยคุณเติมอย่างนี้ พอน้ำหมดคุณเติมใหม่จะอร่อย แต่ท่านใดต้องการความสม่ำเสมอแบบไม่ต้องการเข้มข้น ก็สามร้อยได้เลยสามร้อยมิลลิลิตรสามารถเช็ค